กราบสวัสดีครับ ชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนครับผม เราก็จะมารีวิว event ประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2559 นะครับผม จะเป็นอีเวนต์อะไรไปดูกันนะครับ ให้ผมทายนะ ผมว่าแบตแปนหรือไม่ก็ที่ป้องกันการซื้อต่อ หรือไม่ก็ลูกเต๋าใหม่ครับผม ลูกเต๋าใหม่พร้อม skill เบิ้ล3ครั้งติดคุกทันที 100% ไม่ใช่ละ ลูกเต๋าใหม่มาครับผม จี้อะไรวะ ได้มายังไง ได้จากการรวมเหรอ โอเคครับผม มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ที่รู้ว่ามันไม่เปิดจี้ดองกันละ เพื่อเจอไง เพื่อฟุกไง จังหวะนี้ก็ต้องไปเปิดให้หมด เปิดให้หมดอย่าให้เหลือ ไม่มี ไม่มี ไอ้ตัวเชี่ยล่างนี่ยังไม่ออกหมดอีกเหรอ ของดองจะหมดแล้ว โห แม่งเต็มเลยครับ น่าหิวมาก อุ้ย พูดคำหยาบได้ยังไงก็ไม่รู้ วิธีหาก็คือรวมเท่านั้นใช่ไหมครับ รวม ซึ่งเอาไอ้นี่รวมกับไอ้นี่แล้วได้ไอ้นี่ ไอ้นงไอ้นี่อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาวะ ไปบวกละ 50 50 สำเร็จให้กูหน่อย สำเร็จ2เอาวะ เก็บไว้ให้หมดเลย สำเร็จกูบวก5บวก4โอเคเว้ย บวก5ไป ช่องนี้เหลือเยอะ ไป ถ้าอัพเครื่องรางสูงสุดในตอนนี้ก็จะได้ไอ้นี่เพิ่มด้วยนะครับผม ไม่มีไป บาย ไม่เจอครับผม ยังไม่เจอเลยนะครับเนี่ย ไม่เจอครับผม เฮ้ย มันเจอยาก มันออกยาก มันออกยากแท้ ไม่เจอเลยครับผม ไม่เจอจริงๆนะ เฮ้ย ออกยากว่ะ เพื่อนของผมจะหมด มันออกยากเว้ย นี่ขนาดเอนะเนี่ย ช่องจะเต็มหรือเปล่า เฮ้ย นี่ขนาดเครื่องรางที่ดองผมเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ออกเลยเหรอ บ้าไปแล้ว ต้องเต็มพอดีด้วย เอาวะ อัปเกรดที่อะไรไป ไม่รู้ ไม่มีอะไรที่จะอัปเกรดเลยครับผม งั้นผมลองอัปเกรดไอ้นี่ทิ้งไปแล้วกัน อัปเกรดหลุมดำเนี่ย มันเป็นบล็อก เครื่องรางเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นมา ไป จับต่อ คงจะได้เงินหมดนะครับ ไม่เจอครับผม โอ้ยเหนื่อย มันจะหายากไปไหน อันสุดท้ายแล้วเนี่ย หมดแล้ว เพิ่งจะเพชรสุ่มใช่ไหม ว่าแต่ผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามันคือจี้อะไร จี้อะไรวะ เมื่อตกเฮ้ยโหดนะเนี่ยทำไมเล่นไป นี่แบบแปลนนี่ไร้ค่าไปเลยนะ เล่นแบบแปลนไร้ค่าอย่างนี้ต้องเล่นสายบินด่วนพวกบินด่วนแล้วก็ไอเนี่ยออกอ่ะได้เปรียบมากเลยครับ สายพวกบิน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 นี่สายบินนี่ ได้เปรียบอ่ะอย่าบอกนะผมต้องสุ่มอ่ะสุ่มสักครั้ง มันก็ได้ครั้งเดียวแหละครับผม ไม่ได้เลยโอ้เจ๊งครับผม เจ๊งเจ๊งเจ๊ง แต่ไม่เป็นไร พิเศษ เลเวล10พบกับ100เพชรรับ100เพชรเหรอ ขายไปมันจะพอป่าวะ ไอ้เหี้ยไม่พอวะทำไงดีวะ ขายแม่งเลย สัตว์หมดไส้ ผมเป็นคนที่แบบว่าต้องขายลูกเต๋าหรือไม่ก็อะไรทุกอย่างเวลาอีเวนต์ลูกเต๋ามา เป็นคนไงไม่รู้ครับผม ไปขายไปทั้งหมด22ขายทำเหี้ยอะไร ไป ขายแม่งให้ครบ ขายแม่งให้ครบอะจนกว่าจะครบ1,200,000อะ ไปไม่สนใจอัลบั้มไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ไปดิขายดิ เน็ตไม่เสถียรกูอยากจะบ้าตาย ขายไป ไม่ครบ1,200,000ก็อย่าพึ่งนะ ครบ1,200,000เมื่อไหร่แล้วบอกด้วย การจะได้เหลือน้อยๆนะไป1,200,000อะ มันเพิ่มอะไรบ้างตอนนี้ โบนัสทองอ่ะ โอเคซื้อละ ต้องอัปเกรดอีกโอ้ ขายไป ขายไปขายไป โหไม่อยากขายเลย แต่จริงไม่อยากขายหรอกครับแต่มันจำเป็นจริง เนื่องจากว่า ผมเป็นคนใช้ทองฟุ่มเฟือยมาก เป็นคนใช้ทองฟุ่มเฟือยก็ต้องมานั่งขายการ์ด เก่าๆอย่างเงี้ยนะครับผม เปล่าหรอกแต่จริงผมอยากเอารอยเพชรอ่ะขายการ์ดเอ็กผมขี้เกียจไปเลือกอ่ะ ซัก นี่กันนี่กับนี่สองอัน ไม่พออยู่ดีอ่ะ มันต้อง400,000ใช่ปะ เอาวะ เองเหลืออยู่หลายตัวอยู่ มีอะไรมาใหม่ไหมไม่มี อัปเกรดแม่งเลย แต่น้ำแสน ต้องขายอัญมณีใช่ไหม ขายไปเราไม่ได้ใช้ อันไหนยังไม่ได้ใช้วะ อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ ขาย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 หมด เฮ้ยอัญมณีทุกๆขายไปมั้งอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ขายไปมันเราไม่ได้ใช้เลยล่ะ อันพิเศษเก็บไว้ก่อน โอเคครับขายไปเลย อย่าไปรอช้าขายไปเลย เอาแล้วครับผมขายไปเลยขายไปจนหมด มาได้แล้ว ไม่ต่ออีกนะ น่าจะได้เรื่องอยู่นะครับ ได้100 เพชรเหรอโอเค มึงทำให้กูถ้าเกิดโอ้โหทองไม่พอวะ เอ้ย ถึง40,000ไหมเนี่ย 48,000พออยู่มั้งพอปะ48,000โอเคเลย ไม่สองอันนี้ยังดี เพื่อน เห็นปะ รอบหนึ่ง มึงจะมาทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหนื่อย ของดีก็ไม่ได้ ขายมากไอ้เหี้ย ไม่นึกเลยว่าผมจะต้องมานั่งขายการ์ด ขายไป อีกรอบนึงครับผม ยังไงก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม มันได้ยากครับผม จังหวะนี้ต้องขายขายหมดมีอะไรขายหมด ขายไปถุงมือ จับนี้สักอันหนึ่ง ไม่ได้ครับผม เฮ้อ เครื่องรางเต็มโกเลยเนี่ยยังไม่ได้ชิ้นหนึ่ง ทำไงดีวะ เตรียมเรือรัดค่าก่อสร้างถูก50โอ้โหเยอะอยู่ เยอะฟันเก่าแล้วมั้ง โอเค ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วเปิดแม่งเลยโมโหจัด ได้5อันโอ้อีเวนต์ มีแพ็กเกจมีอะไรน่าสนบ้าง เอา B ได้มั้งไงวะ เอาชิ้นส่วนนี้ไปทำอะไรได้วะอย่าบอกนะแรกอ่ะ อ๋อ3อันแรกเป็น A ได้ เฮ้ยเจ๋งแล้วเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ผม NC62 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ได้แค่ลูกเต๋าครับผมช่วงนี้จนเลยครับเดี๋ยวผมไปหาทองได้เพชรนี่ไม่เป็นไรครับผมเพชรผมไปเล่นห้องเดี๋ยวผมไปเล่นห้องแฟนได้ ไม่มีอะไรดีหรอก จนปัญญาจริงๆครับผม โอเคครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะผมรู้สึกว่ามันจะออกยากไปไหนไอ้นี่ ขนาดของดอง20ชิ้นยังไม่ได้เลยครับผม นี่ทำ A ไปตั้งหลายอัน A บวกก็ทำแล้ว บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ